สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chanya KITJINDARA รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าสามหนึ่งค่ะ อีกคนหนึ่งกษิดิศ ม่วงพลัด รหัสนิสิตหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาอธิบายการบ้านที่ แปด ค่ะ ในหัวข้อที่ หนึ่ง ค่ะ จงออกแบบ Seven Segment สี่หลักแบบสแกนด้วย Timer Interrupt โชว์การนับเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้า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  delay ทุกหนึ่งวินาทีด้วยภาษา C ค่ะ ค่ะนี่เป็นโค้ดทั้งหมดนะโค้ดข้อ แปดจุดหนึ่ง ทั้งหมดนะคะ โดยจะอธิบายในส่วนแรกค่ะ ก็คือในส่วนนี้ค่ะ unsigned char num อันนี้ค่ะ จะเป็นการเก็บรหัส เซเว่น segment ของตัวเลขศูนย์ถึงเก้าไว้ใน array ค่ะ ค่ะโดย ศูนย์ x สาม f อันนี้ก็คือจะเป็นศูนย์ค่ะ อันนี้ก็เรียงลงมาเลยค่ะ ก็จนถึง เก้า ค่ะ ก็คือ ศูนย์ x หก f ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็น unsigned char digit สี่อันนี้หมายถึงเป็นสี่เป็นสี่ตัวค่ะ ก็คือเราจะเราใช้เป็น seven segment สี่บิตค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นสี่ค่ะ โดยในแต่ละตัวในนี้นะคะบ่งบอกถึงหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันค่ะ ต่อไปเป็น Valentine Unsigned char i เท่ากับศูนย์ J เท่ากับศูนย์ K เท่ากับศูนย์ P เท่ากับศูนย์อันนี้จะหมายถึงเป็นตัวแปรสำหรับการนับเลขค่ะ เพื่อให้นับค่าของแต่ละหลักศูนย์ถึงเก้าโดยเก็บไว้ในในตัวพวกนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็น Valentine Unsigned char current เท่ากับศูนย์อันนี้ค่ะ จะเป็นจะเป็นการควบคุมการเลือกหลักที่จะแสดงค่ะ ต่อไปเป็นเอ่อเป็นโค้ดหลักนะคะ เป็นฟังก์ชันหลักในการทำงานค่ะ โดยที่เราจะกำหนดให้เป็น ดี ดี อาร์ เอฟ เท่ากับศูนย์ เอฟ เอฟ นะอันนี้นะคะจะเป็นการกำหนดว่าให้มันไปออกที่ output ในพอร์ต F ค่ะ จะเป็นการแสดงตัวเลข output ในการออกพอร์ต F ค่ะ ส่วน ดี ดี อาร์ เค ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ อันนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าให้พอร์ต K เนี่ยค่ะ เป็น output ที่เลือกหลักที่เป็นเลือกหลักที่จะแสดงค่ะ อันนี้ก็เป็น delay กำหนดเป็น delay หนึ่งหนึ่ง sec ค่ะ ก็คือจะจะเป็น timer สี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น delay หนึ่ง millisec เป็น timer สองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เอส อี ไอ นี่คือเป็นการเปิดใช้งาน interrupt ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันถัดไปนะคะในเป็นฟังก์ชันนี้ค่ะ อ่าในตัวฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็นการบ่งบอกถึง ค่า เป็นตัวค่าที่จะเราจะเพิ่มไป ทีละหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะคะก็คือถ้า i เท่ากับเท่ากับหนึ่งศูนย์อันนี้นะคะก็จะเป็นการให้ i เป็นเท่ากับศูนย์แล้วก็ส่วน j ก็จะเป็นการบวกหนึ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็คือเป็นการบวกหลักขึ้นไปค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะจนถึงหลักพันก็คือตัว p ค่ะ ค่ะในส่วนถัดไปนะคะจะเป็น อ่าอันนี้ค่ะ ในฟังก์ชันนี้ค่ะจะเป็น อันนี้เอ่อ port k เท่ากับศูนย์ xf f อันนี้นะคะมันจะเป็นการบ่งบอกว่าเป็นการปิดแสดงผลของทุกหลักค่ะเพื่อเป็นการป้องกันการชนของ Data ค่ะ อ่าในคำสั่งนี้นะคะ ของ port k อันนี้นะคะจะเป็นการบ่งบอกถึงเปิดเฉพาะหลักที่ต้องการแสดงค่ะ ส่วนเป็น port f อันนี้นะคะฟังเป็นฟังก์ชันนี้บ่งบอกถึงว่าเป็นการแสดงค่าของหลักที่จะแสดงค่ะ อ่าในส่วนของ อันนี้นะคะก็คือเป็น current เท่ากับ current บวกหนึ่งเราก็จะบวกขึ้นไปเพื่อ เป็นการเลื่อนผลการแสดงถัดไปค่ะ อ่าถ้าในฟังก์ชันนี้นะคะเป็นการบ่งบอกว่าถ้าแสดงครบสี่หลักให้กลับไปเริ่มที่ ศูนย์นะคะ กลับไปเริ่มที่ศูนย์ ส่วนอันนี้เป็นการ ตั้งค่า reset timer สองค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันถัดไปนะคะเป็นฟังก์ชันนี้ค่ะ อ่าใน บรรทัดนี้นะคะเป็น ที ซี ซี อาร์ สี่ เอ อันนี้นะคะจะเป็นการบอกถึง toggle ใน ศูนย์เอ่อใน โอ ซี สี่ เอ ค่ะ อันนี้นะคะในบรรทัดนี้ ดี ดี อาร์ เอช เป็นการตั้งค่า โอ ซี สี่ เอ เป็น output ค่ะ อันนี้เป็น ที ซี ซี อาร์ สี่ บี เท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ d เป็นการ บ่งบอกว่าเป็น P scale หนึ่งพันยี่สิบสี่ หรือเป็น ซี ที ซี mode ค่ะ โอ ซี อาร์ สี่ เอ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือเป็นการคำนวณค่าหน่วงวิหนึ่งวินาทีค่ะ ซึ่งสามารถคำนวณได้จาก อ่าจะต่อไปจะเป็นการแสดงยกตัวอย่างการแสดง การคำนวณของอันนี้เป็นสำหรับหนึ่งหนึ่งวิหรือหนึ่ง sec ค่ะก็คือ F อันนี้คือเรากำหนดให้เป็นสิบหก เมกะเฮิรตซ์ T timer เป็นการนำ P scale ไปหารด้วยสิบหกเมกะเฮิรตซ์ค่ะก็จะได้ออกมาที่หกสิบสี่ microsec ค่ะส่วน clock นะคะก็คือการนำ คือเราต้องการหนึ่งวิแล้วก็เอาหนึ่งวิอันนี้ไปหารกับ T timer ที่เราคำนวณได้ค่ะมันก็จะได้เป็นหนึ่งห้าหกสองห้าค่ะก็ตามอันนี้เลยค่ะ ส่วนบรรทัดถัดไปอันนี้นะคะเป็นการบอกว่าเป็นการเปิดใช้ interrupt ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันนี้นะคะจะเป็น timer สี่ค่ะ ต่อไปเป็น void delay หนึ่ง millisec อันนี้จะใช้เป็น timer สองค่ะ อันนี้ก็เป็นการบรรทัดนี้เป็นการบ่งบอกว่าเราจะใช้เป็น ซี ที ซี mode ค่ะ อะบรรทัดถัดไปอันนี้ก็คือ คล้ายๆกันเลยค่ะก็จะเป็นการบ่งบอกถึง P scale พันยี่สิบสี่ ก็คือเป็น ซี ที ซี mode เช่นกันค่ะส่วน โอ ซี อาร์ สอง สองเอ อันนี้เท่ากับ สิบห้า เป็นการคำนวณ เป็นคำนวณที่เหมือนกับบรรทัดนี้เลยค่ะหลักการคำนวณเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่เราต้องการเป็นหนึ่ง millisec เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนึ่ง millisec ค่าออกมาจะได้ที่ประมาณประมาณสิบห้าถึงสิบหก นี้นะคะเป็นสำหรับ delay หนึ่ง millisec ค่ะเราใช้เป็นสิบห้าค่ะส่วนบรรทัดสุดท้ายอันนี้เป็นการบ่งบอกว่าเป็นการเปิดใช้ interrupt ค่ะ ค่ะก็สำหรับการบ้านที่ แปดจุดหนึ่ง สำหรับอธิบายโค้ดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ